พี่ โอ้ พี่ไดมอนด์ หนูมาออกกำลังกายหน่อยเร็ว ฮะนี่คือการออกกำลังกายของพี่ไดมอนด์คือการใส่หน้าอย่างเดียวใส่หน้าไปใส่หน้ามาแล้วก็ออกเสร็จแล้วใช่ไหมลูก พี่ไดมอนด์ อ๋อมา โอ้ยปึ๊กโอ้ยอ่ะปึ๊กเออไปนู่นเลยวิ่งเลยมาเลยมาเลยนักกีฬา นักกีฬา โอ้ยนักกีฬาเก่งเหลือเกิน อุ้ยอุ้ยนักกีฬาโผล่หน้ามาแค่นั้นได้ยังไงลูกนักกีฬา นักกีฬา โอ้ยนักกีฬา โอ้ย วี ไอ พี ขนาดเล่นต้องเล่นข้างบน โอ้ย วี ไอ พี ขนาดโอ้ย โอ้ยพี่เลยซับ พี่เลยซับ พี่เลยซับครับ อยากเล่นเหรอลูกอ่ะอ่ะ อ่ะเล่นกับพี่เลยซับก็ได้มา พี่ไดมอนด์ไม่เล่น โอ้ยพี่ไดมอนด์ก็เล่นอยู่แต่พี่เลยซับก็อยากเล่นด้วยฮะอ่ะโอ้ยอ้ว อ่ะมามามา โอ้ยน่ารักจังเลยลูกน่ารักจังเลยอ่ะพี่ไดมอนด์อ่ะเล่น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 เราแบ่งกันเล่นนะลูกนะ ออกกำลังกายเอาออกกำลังกายออกกำลังกายเอาออกกำลังกายเอาพี่เลยซับเอาพี่เลยซับพี่เลยซับโอ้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 มา มาโอ้พี่เลยซับโอ้ยเล่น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 อืม